บทมงคลสูตร หัน ธรรมยังมังคลสุตตปาทัง พนามเส อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าการไม่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาคนที่ควรบูชาหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมัง การอยู่ในถิ่นมีสิ่งแวดล้อมดีหนึ่ง การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจจันจะสิบปัญจวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง การเป็นผู้เล่าเรียนศึกษามากหนึ่ง มีศิลปวิทยาหนึ่ง มีระเบียบวินัยดี อันชนศึกษาดีแล้วหนึ่ง มีวาจาสุภาษิตหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตทารัสสสังคโห อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง การบำรุงมารดาบิดาหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรและภรรยาหนึ่ง การงานที่ไม่อากูลหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานันจะธรรมจริยาจะญาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง การรู้จักให้หนึ่ง การประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่ง การงานที่ไม่มีโทษหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง การงดเว้นจากความชั่วหนึ่ง การเว้นจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การเคารพหนึ่ง ความสุภาพอ่อนน้อมหนึ่ง การยินดีในของที่มีอยู่หนึ่ง การเป็นคนกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมตามกาลหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันติจะโสวจัสสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ความอดทนหนึ่ง การเป็นคนว่าง่ายหนึ่ง การเห็นสมณะทั้งหลายหนึ่ง การสนทนาธรรมตามกาลหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตาโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง ความเพียรเผากิเลสหนึ่ง การประพฤติอย่างพรหมจรรย์หนึ่ง การเห็นอริยสัจหนึ่ง การทำพระนิพพานให้แจ้งหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกธัมเม Cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. จิตของผู้ใด อันโลกธรรมถูกต้องแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว ไม่มีโศก ปราศจากธุลี จิตเกษม ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กระทำมงคลทั้งหลายเช่นนี้แล้ว เป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง